ครับสวัสดีครับ วันนี้โปรไปแข่งขันมาตอนเช้า รายการ กอล์ฟอาชีพอาวุโสภาคเหนือนะครับ ที่สนามกอล์ฟกรีนวัลเล่ วันนี้โชคดี winner winner เห็นไหมครับ winner winner ได้มานะครับ พอแข่งเสร็จการแข่งขันจากวันนี้ตอนเช้าก็มาปรับทัศนคติกับ นักกอล์ฟสมัครเล่นฝีมือดีของเชียงใหม่ โปเชต ป๋าเบน วันนี้ได้รับเงินรางวัลด้วยนี่ใช่ไหมครับ
วันนี้รับเงินรางวัลนิดหน่อย
ก็เลยมาปรับความเข้าใจว่าทำไมผมตีเป็นอย่างนี้ พัตต์เบอร์ดี้ทำไมถึงสั่นอันนี้จะถามความในใจต้องพูดความในใจครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็ปกติแล้วที่เล่นมาหลายแมตช์ก็ไม่สั่นเหมือนแมตช์นี้นะแมตช์นี้อาจจะ สั่นอาจจะเป็นเพราะว่า ชั่วโมงบินน้อยไปหน่อย
เป็นแมตช์อาชีพเนาะ
ใช่ใช่เป็นแมตช์อาชีพ
เป็นแมตช์อาชีพของ กอล์ฟอาวุโส
อาวุโสของภาคเหนือ
ภาคเหนือ
มันก็เลยอาจจะทำให้เราเกรงไปนิดหน่อย แต่ถามว่าจริงๆก็ไม่ได้กลัวนะฮะมันเกรงมันอาจจะตื่นสนามนิดหน่อย หรืออากาศมันอาจจะเช้าไปหน่อยก็แล้วกัน
ใช่
เออเพราะว่ามันทีออฟเช้าอะนะ
แต่จริงแล้วถ้ามีแข่งบ่อยๆความเกรงหรืออะไรก็จะหายไป
ก็อาจจะปรับ อาจจะหายไปก็อาจจะทำให้เราเก็บแต้มได้สบาย
ใช่
ครับ
นี่มันนานๆที
อ่า
เจอกันแบบหลากหลาย หลากหลายพอนานๆทีมันก็จะเป็นเจอแบบว่า คือจะสลับ pairing ไปเรื่อยใครเจอใครก็ยังไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่
เจอปุ๊บก็เปลี่ยนกวนไปเจอโปรบ้างแล้ววันนี้ยังไงนะพัตต์เบอร์ดี้อาการยังไงนะ
อ่าต้องเปลี่ยนบ้าง วันนี้พัตต์เบอร์ดี้รู้สึกมือสั่น
มือสั่น
โอ้โหมือสั่นไม่เคยเป็นมาก่อนกันนะ มือสั่น
อันนี้โปรก็บอกว่าการที่มือสั่นเนี่ยพัตต์พาไม่เป็นไรแต่พัตต์เบอร์ดี้มือสั่น
ใช่ใช่
มือสั่นนี่เกิดจากอาการถ้าโปรพูดถึงว่าเรื่องของจิตเนาะเรื่องของจิตจิตใจ
อืมจิตใจมากกว่า
คงคิดว่าอยากจะได้เบอร์ดี้ หรือ ได้ขึ้นยิงเบอร์ดี้นานๆได้ขึ้นเที่ยวนี้
อื ม
ขึ้นยิงเบอร์ดี้น้อยพอได้ขึ้นยิงปุ๊บ มันมีความตั้งใจและอยากจะได้
อืม
ใช่ไหมครับพออยากจะได้ระยะที่ต้องได้มันก็เลยเกร็งหรือสั่นไปอันนี้มีอะไร
อืมครับ อืม แล้ววิธีสะกดมันนะวิธีลด pressure มันไง
ลด pressure คือยิงเบอร์ดี้เยอะๆยิงเบอร์ดี้เยอะยิงเบอร์ดี้เยอะๆยิงพาร์
อ๋อทำ บ่อย
4ขึ้น2 on พาร์ 5 3 on
ๆอ๋อให้มันชินใช่ไหมให้มันชินอ๋อ
ให้มันชิน ให้มันชินใกล้ไกลให้มันชินมันไม่ลงก็พาใช่ไหม
แค่นั้นเอง อืมใช่ใช่
อย่าไปพูดถึงว่ายิงพาทุกหลุมมัน ยิงพาทุกหลุมมันจะได้ทุกหลุมไหมมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ใช่ ไม่ได้อืม
มันต้องยิงเบอร์ดี้ทุกหลุมนี่มันถึงจะ
ยิงไปดี
36ได้หรือ square par
ใช่ใช่ใช่
มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ ยิงเบอร์ดี้สัก5หลุมอย่างเงี้ยสมมุติอ่ะ
อืม เพราะพัตเตอร์นี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ
อันนั้นคือ
มันก็เป็นหัวใจเหมือนกันเก็บแต้มไง
กอล์ฟเนี่ยมันจะต้องไล่ step มา driver ดี
อืม
กับคู่ต่อสู้ พอๆกัน ไปอ่านในโพสต์เหล็กขึ้นพอๆกัน
โค้ชเหล็กขึ้น ใช่ on เหมือนกัน
ช็อต3ขึ้นยิงเบอร์ดี้
อืม
พอๆกัน
พอๆกัน
ทีนี้ต้องดูว่าอาจจะวางช็อตได้ไหมว่า ขึ้นซ้ายขึ้นขวา ไล่ขวามาขึ้นขวา
อื
ไล่ขวามา
ม
on ซ้ายใช่ไหม
อืม
ไล่ขวามา on ซ้ายก็ยังโอเคอยู่ว่าเป็นพัดขึ้นแต่ถ้าไป on ขวาเกิดมันไม่เข้าไงมันก็เป็นทางลงเวียงๆหน่อยมันก็สู้คนที่ยิงขึ้นไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะว่าอาจจะ on ขวาขวาเหมือนกันซ้ายซ้ายเหมือนกัน ทีนี้อ่านว่าลูกพัดละแค่นิ่งละ
อืม
พออ่านลูกพัด
แล้วอย่างบางคนที่มันลั่นเนี่ยเพราะอะไรลั่น
ลั่นก็หมายถึงว่า ตกใจ
สโตรกลั่น
คำว่าลั่นเนี่ยภาษาเหนือคือคำว่าลั่น
ลั่น
ลั่นหมายถึงว่า
อืม
สะดุดสะดุ้ง
สะดุ้งอ๋อ
พัดไปกับพัดซ้อม feeling ดีๆ
ใช่
พอเอาปุ๊บเนี่ยจิตใจยังไม่นิ่งกระตุก
กระตุก
เนี่ยคำว่าลั่น
ลั่น
พอลั่นปุ๊บก็นู่นเลย
อ่า
จะลงไม่ลงไม่รู้กะจะเอาจะยิงเบอร์ดี้ชักคันธงนี่เลยไปอีก เลยไปอีก driver อย่างเงี้ยอันนี้ทางเหนือเขาเรียกว่าลั่น
อืม ลั่น
นั่นคือกระตุกนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าทุกอย่างถ้าสรุปการเกมของการแข่งขันเนี่ย โปบอกตรงๆว่านั่นก็คือว่าทุกอย่าง มันยังไม่นิ่ง
มันยังไม่นิ่ง
ไม่นิ่งเรื่องของจิตใจเรื่องอะไรถามว่าโปรมือดีๆเขาก็อยากจะลงไหม
ใช่
ทุกคนก็หวังลงหมดอ่ะแต่ไม่ลงเขาก็
อืม ก็เก็บได้
คอเคลียร์กับหลุมแค่นั้นไม่ต้องไปมีปัญหาทำให้เราต้องสร้างการบ้านในตัวเอง
ก็เออใช่ อืม
พอยิงเบอร์ดี้ไปปุ๊บอ่ะพอลั่นไปหรือว่าสะดุ้งไปอ่ะ เบอร์ดี้ไม่พอจะไม่ได้เบอร์ดี้พายังไม่ได้อีก
อืม
ใช่ไหมพายังไม่ได้อีกทีนี้ก็พอไม่ลงปุ๊บ
โบกี้เลย
มึนเลยทีนี้มึนไปเดินงงไงนู่นเลยพอไปขึ้นทีออฟปุ๊บนึกถึงช็อตพัดเมื่อกี้ได้อีกทีนู่นเข้าป่าตกน้ำไปอีก
มึนเลย อืม
มันเป็นซะอย่างนี้
วิธีแก้วิธีสะกดมันอ่ะ
วิธีสะกดก็ต้องหมายความว่าอย่างที่โปว่าเนี่ย ช็อตที่ต้องได้ก็คือว่าอยากจะได้แต่เราก็ต้องพยายามว่าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม ไม่เหมือนว่าแบบว่าเมื่อกี้เราเล่นไปผิดพลาดปุ๊บเนี่ยต่อไปเราเนี่ยเราพยายามจะล้างไอ้ที่อันเก่าเมื่อกี้ยังไง
ก็ต้องลื
วิธีลืมวิธีลืมวิธีลืม
มไปเพราะว่าวิธีลืมก็หมายถึงว่าคุณต้องสะกดตัวเองอ่ะ ไม่
เช่น
ต้องไปติดใจอะไร
อ๋อเออแล้วไป
ช็อตต่อไปขึ้นไป
อ๋อแต่มันก็ยังติดอยู่นะไว้แล้ว
ทีนี้ ทีที่มันติดไปเพราะว่าหรือสกอร์มันจะเละไปก็คือว่า ความเสถียรของวงสวิงเรายังไม่อยู่
อื
ถ้าคนที่วงสวิงหรือความเสถียรเขาอยู่เขาสามารถรู้เลยว่าถ้ามือเขาดีๆเขาสามารถตีรอบหนึ่ง3-4ที่
ม อืม
แต่อย่างเราสมัครเล่นอยู่บางทีมันคิดจะเบอร์ดี้มันทำไม่ได้หรอกได้แต่คิด
อืมได้แต่คิดใช่ละ
ได้แต่คิดมันไม่ใช่ว่าเนี่ยหลุมนี้ต้องได้แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
ถ้าได้ว่าหลุมนี้เอาเบอร์ดี้นะได้เลยเอาไปดิเบอร์ดี้หลุมหน้าเอาเบอร์ดี้ไหมได้เลยเอาไปดิแล้วมันใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ใช่
อันนี้แนวคิดของโป
แล้ว
ยิงไปดิยิงเบอร์ดี้ไปดิ
แล้วอย่าฝากบอกกับพวก amateur อย่างพวกรุ่นน้องๆว่าไงฮะให้ยังไงบ้างหมายความว่าฝาก
ก็อย่างที่โปพูดนี่แหละ
อ่า
หนึ่ง driver คุณต้องดี
driver ต้องดีอืม
tee shot คุณต้องดีถ้าคุณเปิดไม่ดีคุณก็
เหนื่อย
เหนื่อยละเหนื่อยละทำแต้มไม่ได้ไม่ต้องไปอ่านช็อตสอง
ใช่อืมถูกต้อง
ไม่ใช่ว่า ไม้มี14อัน ตามกฎกติกาตีไปอยู่กลาง เขาขึ้นเหล็กเราขึ้นเหล็ก9เขาขึ้นเหล็ก6เขามา on ก่อนเงี้ยเหล็ก9เราก็ต้องแม่นก่อนใช่ไหมแต่เราไม่แม่นขึ้นมามันว่าไม่ได้
ใช่ครับใช่ ใช่
แต่อย่างน้อยยังไงก็ช่าง driver ดีคุณซ้อมถึงพอคุณเล่นถึงอายุกอล์ฟมันถึงเนี่ย ช็อตต่อไปคุณก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้น
อืม มันก็ง่ายขึ้นใช่ใช่
ใช่ไหมการตีของคุณตีไปคุณจะรู้ไหมว่า amateur ทั่วไปอ่ะกลางเฟเวย์จริง มันเคยเป็นเฟเวย์ธรรมดาไหมอ่ะถ้าเกิดเฟเวย์ ธรรมดามันก็ต้องมีอ่ะย้อนหญ้าตามหญ้า
อืม ใช่
ตามหญ้าคุณตีเบอร์เดิมย้อนหญ้าคุณตีเบอร์เดิมเนี่ยไม่ได้มันดู
อืม
คุณต้องเพิ่มอีก10หลาอย่างเงี้ยแต่ถ้าว่าย้อนหญ้าติดเนินอีกไปกันใหญ่เลยทีนี้
อืม
slope อีก ใช่ไหมมันมีหลายจุด เขาเรียกว่าอะไร ไฟมันมาก pattern ภาษาเขาว่า pattern มันเยอะ
pattern มันเยอะ
มันเยอะมากจนแบบว่าต้องปรับให้ทัน หนึ่งวันนี้เราอาจจะตีร่างกายไม่สมบูรณ์ระยะนี้เราอาจจะลดเบอร์มาตีอย่างเงี้ย
อืม
amateur ถึงไหมไม่มีสวิงเดิมสวิงเดียว
สวิงเดียว
ขึ้น100ลง100ขึ้น100ลง20 120ไปไหนไม่รู้เรื่องควบคุมช็อตไม่ได้นั่นเอง
อืม
มันก็จะไม่
อืม
เกมยังไม่ดี ถามว่า ถ้าเป็นกอล์ฟพนัน ก็โอเค โดนไป เบอร์ดี้หลุมก็อยู่ตัว
อืมใช่
ใช่แต่ถ้ากอล์ฟแข่งขัน มันต้องเก็บแต้ม
ต้องเก็บตั้ง
เก็บแต้มไปเรื่อยๆมันเป็นลักษณะนี้ อย่างวันนี้ไปเล่นแข่งขันมาแล้วเป็นไงความรู้สึก
วันนี้ก็รู้สึกว่าเสียใจนิดหน่อย
เสียใจ
เสียใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
ตรงไหนเจอตรงไหน
ก็เหมือน ตั้งเป้าหมายไว้มันไม่ได้อย่างที่ตั้งเป้าไว้ไง
อ่า
ก็แค่นั้นเอง
อ่า
พอดีเป้าหมายมันลดลงหน่อย
อืม
เหมือนเราตั้งเป้าไว้เราทำไม่ได้ตามมาตรฐาน
อ่า
แค่นั้นเอง
ก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมาย
ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายไม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดโปก็ว่าเราต้องซ้อมกันต่อไป
ซ้อมกันต่อไปมันยังมีหลาย
ซ้อมจนให้เห็นช็อตเห็นอย่างที่โปคุยที่ผ่านมานี่แหละถ้าช็อตเราพวกนี้เราผ่าน มันไม่ใช่แบบตีกอล์ฟตีตรงอย่างเดียว
ๆอืมใช่
มีตรง ตี low fade
ลูกเล่นมันเยอะมันมีลูกเล่น เยอะ
low fade high fade low hook high hook มันต้องตีได้ถ้านักกอล์ฟตีพวกนี้ไม่ได้นะมันก็จะอยู่ภาพนี้
อื ม ใช่ใช่ ใช่
มันต้องตีได้บ้างเพราะออกสนามมันไม่พื้นที่มันไม่เรียบ
ตีได้บ้าง อืมใช่
มันมีเนินมีอะไรต้องตียังไง
ต้องตีได้หมด
คุณจะตีสวิงเดิมเนี่ยตีไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงอย่างเดียวไม่ไดุ้
ค ณต้องไปศึกษาตรงนี้ตีตรงนี้ได้เกมก็ง่าย ทีนี้จะไปยากอะไร ยากตรงที่จะไปเอาลงหลุมไง
ใช่
ระยะลงมันไม่ลงนี่เครียด
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ระยะที่จะลงมันไม่ลง
ระยะลงไม่ลง
พวกนี้มันมีสูตรตายตัวไหมไม่มี
ไม่มี
ใช้
ไม่มีกติกา
ใช้ดุลพินิจใช้
ใช้ประสบการณ์ใช้ประสบการณ์ยืนตรงนี้จะมีที่ไหนอ่ะมีใครบอกว่า
สมองใช้ประสบการณ์ อืม
หลุมนี้ให้ขอบนะขอบซ้ายขอบขวา
อืม อืม
เอามาตรฐานอะไรมาวัดอ่ะ
อืม
มีสูตรกติกาไหมมีใครเขียนไหม
อืม
ถามโปรโดยตรงได้เลยมันไม่มีสูตร
อืม
มันเป็นความรู้สึก
ความรู้สึกล้วน
ทางเรียบเพียงแค่นี้ใกล้ก็อาจจะยิงตรงหน่อยได้ไกล
ๆถ้ามันขึ้นเนินอ่ะ
ขึ้นเนินต้องให้ลายไหนแรงหน่อย
ขึ้นเนินอาจจะต้อง แรงหน่อย
ถ้าเอียงหน่อยจะซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่มันบอกกันไม่ได้มันเป็นความรู้สึกคุณต้องมายืนซ้อมด้วยอ่ะและนั่นก็คือประสบการณ์
ไม่ได้ ประสบอ๋อการซ้อมคือประสบการณ์
มีที่ไหนมีโปรคนไหนบอกมีสูตรมีสูตรมาผมก็จะไปเรียน
อืม
โปรก็จะไปเรียนด้วยถ้าตรงนี้ต้องลงเลยนะ
อืม
มันไม่ลงลงได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมประสบการณ์เล่นบ่อยๆ
ใช่ละ
เนินแล้วภูเขาเงี้ย ซ้ายเท่าไหร่อ่ะซ้าย ซ้ายซ้ายไอ้อะไรซ้ายซ้ายลูกหนึ่งหลุมหนึ่งศอกหนึ่ง
อื
เอาตรงไหนมาคุยกัน
ม อืม
แต่ที่คนที่จะพัดได้นะหมายถึงว่าน่าจะไปเล่นกันบ่อยแล้วมันถึงรู้เรื่อง
ใช่ใช่
เคยให้เท่านี้ในใจคิดว่าเท่านี้ว่าได้แน่นอน เผื่อถูกแล้วแต่ตกลายไปเล่นอีกทีพรุ่งนี้ไปซ้ำอีกที
อืม
มันไม่ใช่มีเยอะกว่าเดิมก็
บางทีไม่เรามีพวกแรงกดดันอะแรงกดดัน
memory ไปเรื่อยๆ
pressure เวลาอยู่บนกรีนอะไรพวกเนี้ยมันมี pressure ไหม
นี่
มีหมดทุกตัว
นี่ก็เพราะว่ามันไม่รู้ลายไหนอ่ะมี pressure ตรงที่ลูกนี้ต้องเก็บพาร์ดิ
อ่า
แค่นี้ต้องลงไง
ต้องลงนี่ปุ๊บ
ลูกนี้ต้องลงไม่ลงโบกี้ pressure อยู่ตรงนี้
pressure ทันทีเลย
พัตต์เบอร์ดี้ไม่ลงก็แค่เสียดาย
ก็แค่เสียดายใช่
พัตต์ไม่ลงลูกนี้ระดับมือโปรหรือมืออาชีพเนี่ย
อืม
ไม่ลงเสียแต้มอ่ะ
ใช่เสียแต้มไปเลย
ตีไปคิดหลุมหน้าได้เบอร์ดี้แน่นอนมี
เป็นไปไม่ได้
ใครคิดได้ อยู่ที่จังหวะหมดเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ทุกคนก็อยากให้ลงหมดแหละ
เนี่ย อยากให้ลง
เออนะ
อยากลงตีลงไปเลยอ่ะ
ใช่ไหม
มันทำได้ที่ไหนอ่ะไม่งั้นมันเลิกกันไปนานแล้วก็เพราะเป็นกีฬาที่ยากที่สุด
ใช่
ในเกมกีฬา
ใช่
เพราะว่ามี1.4 ไม้ 2คอร์ตไม่เหมือนกัน ขึ้นเขาลงเนิน สนามแฟลตรับเยอะ ชายทะเล เห็นไหม
อืมสู้ลมลมแรง
สู้ ลมทะเลอีกทางภาคทางตะวันออกลมทะเลมาเหนือไม่ค่อยมีภูเขานิดหน่อยอาจจะมีลมหนาวช่วงนี้ลมหนาวข้าวก็มีนิดหน่อยหลังจากลมหนาวหมดอ่ะก็ปกติ พวกชายทะเลเหมือนตีกอล์ฟได้ดีดีกว่าภาคเหนือ แต่ก็ไม่แน่นะ โอเหนือเหนือเนี่ย คือด้วยประสบการณ์ไปเจอเหตุการณ์มาเขากลับมาซ้อม
อืม
นักกอล์ฟสมัครเล่นหรือพวกโปรมือดีๆอย่างอุดรพวกเนี้ยกลับมาตีเขารู้ประสบการณ์เขาแข่งมากี่ปีแล้วล่ะ
ใช่
ผม33 ปีอุดรนี่ก็มีประมาณ20 ปี
อืม
ไปแข่งมาไปแข่งด้วยกันนี่แหละเมื่อก่อน ตีไปลมนี้ตีไงต้องมาศึกษากันลมนี้ตีไงช่องลมเป็นยังไง สนามเนี้ยมาเล่นเหลี่ยมอยู่นี่
อืม
เราต้องรู้แล้วจำไม่พอต้องจด เมื่อก่อนมีใครทำยาร์ดไม่มี ไม่ไปกะเอาไม่ก็33 ปี20 ปีที่แล้วไม่มียัดไม่มียัดเด็ด
ใช่ใช่ใช่ยอดเด่นไม่มี
ตียะนี่เดี๋ยวนี้อะไร มียัดเด็ดมีกล้องไปจดกรีนเนี่ย
กล้องมี
ไปทำกรีนซะ หลุมนี้จากตรงนี้ขึ้นเนี่ย สี่มุมเมืองอย่าลืมสี่มุมเมืองคืออะไรวาดรูปกรีนไปมุมซ้ายบน มุมขวาบน มุมซ้ายล่างมุมขวาล่างเนี่ยพัดขึ้นไปลายไหน ลายไหนขวามือ ก็จดมาก็จะรู้ว่ามีมากมีน้อยแค่นั้นจะไปรู้หรือว่ามีเท่านี้ลงแน่นอนเป็นไปไม่ได้ โปกล้าบอกเลยระดับโลกก็มาคุยกับโปได้เลยไม่มี มีแค่นี้ไม่มีอ่ะ โอ้นี่มีหนึ่งหลุมแน่นอนเอาอะไรไปวัดหนึ่งหลุม
อืม
เป็นไม่ได้ประสบการณ์เนี่ยมันสนุกตรงนี้ไงวันนั้นฟีลลิ่งใครดีพัดดี
อืม
คิดดีเฮ้ยนี่แค่นี้ลงลงลงแง่ไหม
ใช่ใช่
เป็นความรู้สึก ใช่ไหมโอเคไหมสำหรับวันนี้
โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผม
โอเคสวัสดีครับเจอกัน
สวัสดีครับ